สบายดีพี่น้อง โอ้ย ตุ้ยขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หายป่วยแล้วตุ้ยขึ้นแบบหลายโลเลยแหละพี่น้อง
แจ็ครถเหยียบไป
รถเหยียบไผ ฮะ รถเหยียบไผ รถสิเหยียบไผ
รถได้เหยียบ
สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน ได้ยินข่าวว่าซุเพิ่นสิไปบุญว่าซั่น
แม่ยินได้
หนังท้องก็พอหนังท้อง เอิ้นเด้อ เอิ้นฮิปดู เฒ่าฮิปขอไปบุญนำแน่ เว้าดู เว้าดู <laughs> มันฮ้องกี่ๆขึ้นมาเบ้อ เว้าดูลูก เว้าดู เว้านำเฒ่าฮิปก่อน เฒ่าฮิป เฒ่าฮิป ไก่ขอไปบุญนำแน่ บัดเว้าแนวอื่นน่ะ สูเว้าเป็น เป็น ผัดเฮาให้เว้านำ FC หื้อ บ่เว้าจักคำ น่ะ เห็นบ่ ความเว้าน่ะ อ้ายมาแล้ว เพราะว่า สิว่าแนวใดซะ เฮ้ย มึงสิไปบ่
สิพาเขาไป
กลางเว็นนี่นะ
ฮ้อนๆนี่แหละ
ป้า อีมึงเอ้ย ขนาดกูไปยามค่ำๆ กูยังสิเป็นลม คือบ่พากันไปแต่เช้าแต่เช้าแน่ซะ มันฮ้อนได๋
ฮ้อนก็นั่งซดอยู่นั่นแหละ
เอาเว้ากับไผน่ะ
ฮ้อนมันก็บ่ฮ้อนดอก มึงกันให้แนวซื้อนะ มันก็เย็นลง
จะแม่นเว้าถืกใจเด้ กูสั่งเด้ ไปเด้อ ได้ไปแล้วยังสิให้ไปอีกอยู่ อื้อ
ไปไป ชวนแคท แต่ประดำไปแล้ว
ท่านเอาลงมา พาเขาเอามาแต่วัดบ่อยนะเฮ้ย
ยัง
กำลังเตรียมแต่งโต เตรียมสิไปงานพระธาตุโพนพี่น้อง อันนี้กะโพดน้อย เขาสิเอามาผัด เฮ้ย กะโพดมึงบ่ได้มีแมงมีเมิงเนาะเฮ้ยเนาะ งามอีหลี เงินไผซื้อนี่นะ
เฮ้ย มาเอาเฮ้ย ขี้ทูอันนี้นะ บ่แม่น
ไผอยู่เฮือนเฮ้ย
ป้ามัน
หำ หำ มึงหำสิไปบุญบ่หำ
ให้กันไปอุ้มมาไว้เด้อ
ว่าเปลี่ยนกันอุ้ม คนบ่แม่นเบาเนาะเฮ้ย
ว้าย
คนเบาค่ะอยู่
จักอีหยังว่าขี้ทูน
ยอสันเอว
เหี่ยวไผ
เหี่ยวไผ บ่มิน
มันเอาเป็ดมันไปจุ่มหม้อต้ม
<laughs> ฮิวน้ำผักกระเดา สุเพิ่นสิไปงานพี่น้องเอ้ยแดดๆร้อนๆนี่โอ้ยพอแห้งนะสุเอ้ย
ไอ้ลูก ไอ้ลูกก็จะไป
นั่นแหละ
ฮะ
จะเจอสภาพก็จะอยู่บนเพิ่งอัน
อลีหั่นแหละเฮ้ย ก็พังแต่เฮาไปพระธาตุพนมนี่ติ เฮาบ่ได้มีหม่องนั่งไปนั่งแค่กินข้าวซื่อๆยังมึงอะนะเฮ้ย
มันขี่ง่วงหรือขี่ไก่
ขี้ไก่ ขี้ไก่ แดดลีลอมื้อนี้เฮ้ยมื้อนี้นะสีแดดแห้งกว่าว่านเลยเด้อเฮ้ย
แม่น
อีหลี
ว่านี่ก็ฮ้อน
กูตื่นมาน่ะกูเห็นหน่วยตะเวนนี่นะนี่ๆจูนี่ก็สิพากันไปนี่ ไปบุญมา โพน อัดสี่
โอ้ยเบอร์สองติ
<laughs> ผู้หญิงบ่ท้องเออ
บ่ เอา
มันได้สองคนยังวะบ้านนาโมงพี่น้อง
ไปเตรียมตัวก่อนพี่น้อง
ให้ไปพากันไปแต่เวียงแต่เว้นแต่เช้าแต่เสียว มันวิดแดด ไปผลกระแดดฮ้อนคือเก่า โอ้ย <coughs>
ไปบ่ไปเที่ยวนะ
ห้ามสิไปบ่น้ำถาหิบ
ไปบ่ ไปบ่
เฮ้อ ให้น้ำอีดำให้อีดำไปเป่า บ่าวบอยให้โทรหาอีจอยพี่น้อง แกมันสิไปว่าซั่นมันบ่ไปแล้วกันบ่ไปว่าซั่น
ติดอยู่
ติดอยู่บ่โทรหามันน่ะ
ถามมันว่ามันจะไปนำอย่าบอกรู้ว่ามันไปแล้ว
ขี้ไก่นี่ขี้ไก่นี่
มันจะไปกับมันแตกโต
พาน้องเล่นอยู่แล้ว
ไปกัน
มันสิไปก็ให้มันลงมาแต่งตัวงามๆ
ใช่เนาะ
พี่น้องเอ้ยแม่เคนสิอยู่ห้านผู้เดียวมื้อนี้ มันไปไสวะ
เก็บไปรวม
โอ้ย แปลว่าถาผู้ไปร่วมผู้ได้เนาะ
มาไอ้ด้ามมันไม่ต้าอันอุ้มเมื่อลำขึ้นนี่
ตัวใดตัวใดบักเวียนะ
ต้นสีขาวดิ
บักเวียมันไปกินสิแตกขาวน้ำกูคู่มือ
โอ้
เมตาเอาเมื่อแหละ
เออ
แล้วเอาเมื่อซะ
อยู่ข้างในกับเราเดียวแท้
โทรให้จอย
มามึงบอกมึงอย่างไรยังมึงบอกลุงมึงเลยเด้อ
พิมพ์ไว้ว่าอีอ้ายอีได้พี่น้อง
อืม
มันบ่ยอมหับสู่
หน่อยซื้อหมกม่วงให้แน่ลุงหน่อยซื้อนี่ให้แน่แล้ว
ดกดกแต่ผมมันนะ
ไอ้เหี้ยใส่สูตรมึงหนามึงใส่หัวมันอยู่น้ำมีซุยฟาร์มเบิ่ง ขอเห็นมันบอ
เปิดคลิปนะบ่ท่านพี่น้องมันด่าแต่ก็อย่าหัวแม่มันว่าซั่น
ขอเห็นมันบอ มันไปหรือยัง
สายเด้อโทร
อีหลีโทรน่ะจักมันเป็นหยังจังบ่อยากฮับนะ
ได้เงินแล้วมันก็เงียบเลย
<laughs>
อ้าวมันได้เงินมันก็เงียบ
อันนี้เรื่องจริงพี่น้อง
มันบ่ยุ่งกับไผ
เออ
มีน้ำจิบงาม
ก็บ่ได้ถือสาตามกับเพ้อหัวมันกันยังวะ
ถามเบิ่ง
ผีเข้าผีออก
มันอยู่ในสาย
เอ้าเฮ้ยคืองามแท้เฮ้ยสีนี่เฮ้ย มึงซื้ออยู่ไส
ใหญ่ใจดีซื้อให้
อ๋องามงาม
ซื้อให้
งาม ดีใจนำค่ะ
สวย อีจ้อยอยู่ไส เห็นอีจ้อยอยู่เห็นอีจ้อยอยู่
อ้าว มันไปไสสู
ไปไสวะ อ้าวมันตายแล้วติ
หายสาบสูญ2มื้อแล้วสู
หมูน้ำมัน
ล่าสุด
ล่าสุดมันตาย
ล่าสุดพี่น้องกว่าสิพาอีจอยไปเที่ยว
เอาสิชวนมันไปเที่ยวพระธาตุโพนนี่นะ
บ่เห็นบ่เห็น
เออ
เบิ่งสิลองโทรเบิ่ง
เดี๋ยวโทรมันดูเจอมันหัก
เหี้ยใส่หาอาเบิ่งนะอาอยากเบิ่ง
ใส่ก็ต้องถอดเสื้อออกก่อน
บ่ถอดก็ซุบโลดเป็นหยัง
จิโน่คนละเฮ็ด
เราไปติดติ่งหาซะเอื้อยนะลูก
ก็
ปาดสีทองสู เลอะเลอเปอเซอ
วันเย็บติ่งน่ะพอดีเลยได้
อิหยังมันคือพอดีเลยแย่ เราแทกมาบ่มึงบอกเบอร์ให้เราติ
เราถามว่าหน้าอกเบอร์ใดนึกว่า36
เลิศเลอเปอเซอร์ท่านผู้ชม โคตรงามเลย
ไขควงบ่ ในเฮือในเฮือในเป้เด้คือจังหวะอันหนึง
มึงสิใส่อันนี้ไปนะ
เดียวใส่เดียวมันบ่ได้ประหยัดแม่ทิพย์ซื้อให้หนูบักหลายๆหนึ่ง
โอ้มึงใส่เดียวพูอันแล้วลูกบ่ดิ้มเบิดก็ได้ งามพอดีแบบบ่ต้องหัดบ่ต้องหยังพอดีโอ้
นึกว่าทาสินมาก
คือแดนเซอร์
ใช่แล้วน่าจะสิ
อ้าวสินบ่ทันมา
ไปหยิบมันเข้า
อ๋อ โอ้ เลิศค่ะ อ่ะ โอ้ก็จะสิไปนะเฮ้ยผู้ เต็มโหลดพี่น้อง บุญพระธาตุโพน ไปอันนี้ไปทางลัดเด้อพี่น้องเด้อไปทางนี้นะ ไปทางน่ะขึ้นทางดำทางน้องนาเขียน ขี้ฝุ่นเลยรอ
ไก่เห็นยังก่อน
เลิศค่ะอ่ะย่างย่างมาดูค่ะย่างเสิร์ชๆแล้วเลิศผู้อ้าวมึงดูพี่น้องเลย มื้อเช้านี่มึงควรสิใส่ต้นนี้ใหญ่เอ้ย
มันหนาว
เพราะว่าใส่สุ่มๆสุ่มๆเมื่อวัด น่ะพี่น้อง งามเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> งามเด้ เลิศค่ะเออไปประกวด
มันถ่ายหนูอา ถ้ามันถ่ายมันคือผู้หญิง
อืม
เป็นผู้หญิง
อืมอืม
แต่ยาว
<laughs> มึงดูนะพอเอาน้ำมากะสู หัวถีบมา ลูกเพิ่นละสิประหลาดฮะ
ไปใส่ดับหน่อย
พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเบอร์อีจอยนะหายสาบสูญ2มื้อแล้วว่าซั่นบ่เห็น
อืม
เขาโทรก็บ่ติดหักบ่หับ
อืมอยู่ใส่
จักมันไปตายทางใดยังวะ กลายไปในเฮือนน่ะก็บ่เห็น หายสาบสูญ2มื้อแล้วพี่น้องหญิงจ่อยนะเฮ็ดได้บาดนี่ผู้แลซ้ำมัน มื้ออยากมาอีกผู้แล แก้ได้บ่ หึ ใส่ โอ้ยไปกุมแก้เองบาดอ่ะ
สีบ่ม่อมยาคูว่าซั่น มันก็บ่แม่นสียาคูแค่ปานใดดอย
เออ
งามเด้โอ้ย
<coughs> เขาออกไปแบบ
อันนี้ก็งาม
มันออกท้องๆเนาะเย่เนาะ ไอจนแตกโคกๆพี่น้องเอ้ย
ถ้าใส่เต็มสูตรความ
ไปหามไป
ไปไกลเมื่อไป
สิ้นพอแล้วจะสิใส่ให้
สินซียังใส่เย่
ลงมา
ฮะ
สิ้นนะออกคล้ายๆกับสีออกแดงๆบ่แม่นแดง
อ๋อ
ออกสีอะไรวะ สีที่แบบนี้สีอันนี้สีย้อยอันนี้
เออ
บ่ใส่กับอันนี้แล้วมันเข้ากัน ให้เบิ่งให้
ไปไปลงเมื่อไปลูก
ไปไกล
ไปเด้อไปเด้อเฒ่าสิลงแล้วเด้อ ขึ้นมาถามข่าวถามข่าวเขาสิไปบุญ มาลูกมามามา เอาน้องมานะแม่ อย่าเอามานำเด้อห้องอ้ายนะเด้อ